สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมจะมาทดสอบ เครื่องมือตรวจวัดความชื้นแบบไม่ต้องสัมผัสนะครับ คือตัวนี้นะฮะ รูปร่างอาจจะประหลาดประหลาดนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าทำเอง ครับลองดูนะครับ ประโยชน์เนี่ยมากมายนะฮะ เราไว้ตรวจระดับน้ำนะฮะ ที่อยู่ในถังอะไรก็ได้ที่ทึบเรามองไม่เห็นนะฮะ ว่าภายในมีน้ำหรือเปล่าหรือว่ามีความชื้นหรือเปล่านะฮะเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวนี้ อันนี้เรามองเห็นนะฮะขวดมันใส แต่ถ้า ผมกระดาษปิดนะฮะมองไม่เห็นละแต่เราจะอยากรู้ว่าภายใน ขวดเนี้ย ด้านไหนชื้นหรือว่าแห้งนะฮะให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ สมมติว่า อันนี้เป็นทุเรียนนะฮะเป็นลูกทุเรียน และอันนี้เป็นเปลือกนะฮะบังอยู่นะฮะ เอาบังอยู่อย่างนี้อันนี้4ชั้นแล้วนะฮะ แล้วมีอากาศด้วยนะฮะลองดูว่าเครื่องนี้จะวัดได้ไหม ครับ นะฮะอันนี้กระดาษ4ชั้นนะฮะขวางไว้ นะฮะ อันนี้ต่อมาอันนี้เป็น เอทิลแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในการ ป้องกันเชื้อโควิดนะฮะ ลองดูนะฮะว่าได้ไหม นะฮะได้เหมือนกันนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำนะฮะ ขวดนี้ด้านล่างเป็นน้ำด้านบนเป็นน้ำมันลองดูนะฮะ น้ำมันไม่ขึ้นนะฮะแต่น้ำเดี๋ยวนะ ส่วนของน้ำมันไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าความไวจะลดลงมากเลย นะฮะแต่ถ้าข้างล่างเนี่ยติดตลอดเลยถ้าข้างบนเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างครับ เอาละนะฮะตอนนี้กลับมาเข้าเรื่องนะฮะ <coughs> ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อวานคือเรื่องของ การนำมาใช้ในการตรวจทุเรียนนะฮะ ผมจะทดสอบให้ดู อันนี้เป็น เปลือกทุเรียนนะที่เพิ่งหั่นมาเมื่อวานนี้แหละฮะ แล้วก็เอามาอบอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแห้งนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นเปลือกทุเรียนที่อบไว้ค่อนข้างแห้งนะฮะ อันนี้ผมวัด นะฮะ ไฟไม่ติดนะฮะก็คือไม่ชื้นนี่ผมจะเริ่มเอาน้ำ ธรรมดานะฮะหยดลงไป เพื่อให้มันชื้นนะฮะ เห็นไหมฮะ พอชื้นปั๊บไฟจะติดเลยนะฮะ ถ้าแห้งจะไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนสุกกับทุเรียนอ่อนเนี่ย ความชื้นในเปลือกเนี่ยมันจะต่างกันคือทุเรียนแก่เนี่ย มันจะค่อนข้างแห้งนะฮะ แล้วก็จะมีโพรงด้านใน แต่ทุเรียนอ่อนเนี่ยมันจะเป็นเนื้อติดกันหมดตั้งแต่เปลือกยันเนื้อเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าสมมุติว่า อันนี้ดูให้ชัดๆนะอันนี้เป็นกระดาษธรรมดาอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะฮะ ผมวางไว้ นะฮะไฟไม่ขึ้นนะฮะนี่ผมเริ่มเอาน้ำหยอดลงไป เปรียบเสมือนในกระดาษเป็นเสมือนเปลือกทุเรียนนะฮะ อันนี้คือทุเรียนแก่ก็คือมันแห้งนะฮะแต่นี้พอเราเริ่มหยอดน้ำลงไป เห็นไหมฮะพอเริ่มชื้นปั๊บ ไฟขึ้นเลย ก็แสดงว่าตัวเนี้ย สามารถที่จะไปตรวจทุเรียนอ่อนหรือแก่ได้ นะฮะเพราะทุเรียนอ่อนเนี่ยมันจะมี น้ำมีความชื้นอยู่ด้านในเนี่ย นะฮะเราวัดมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นทุเรียนแก่ มันแห้งนะฮะมันก็จะไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะลองดูอีกที ไม่ค่อยชัด อันนี้แห้งนะฮะอันนี้เปียก อันนี้แห้งอันนี้เปียก นะฮะแห้ง เปียก นะฮะเปลือกทุเรียนก็เหมือนกัน ถ้าแก่ก็คือแห้งถ้าอ่อนก็คือเปียกนะฮะ ครับตัวนี้อาจจะใช้ในการตัดสินใจเบื้องต้นได้นะอย่างรวดเร็วเพียงเอาไปประกบกับเปลือกทุเรียนเท่านั้นนะฮะ แต่ทุเรียนเนี่ยมีหนามเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะประกบ ได้เนี่ยก็จะมีตรงใต้ตูดลูกนะจะไม่มีหนามนะฮะ เรากดปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าทุเรียนลูกนี้แก่หรืออ่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม